ความสำเร็จครั้งสำคัญมหากรรมความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน Sustainability Expo 2024ตลอด10วันเต็มมีผู้เข้าร่วมง,งานทั้งออนไซต์และออนไลน์ line, มากกว่า780,000คนบนพื้นที่มากกว่า70,000ตารางเมตรการรวมพลังครั้งสำคัญองค์กรชั้นนำด้านความยั่งยืนกว่า270องค์กรและวิทยากร750คน ร้านอาหารและร้านค้าใน SX Food Festival กว่า139ร้านสร้างรายได้มากกว่า23.7ล้านบาท SX Marketplace สร้างรายได้กว่า18ล้านบาทจาก281ร้านค้าบรรจุภัณฑ์ที่นำมารีไซเคิลทั้งหมด7,146กิโลกรัมสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้26ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าปรับตัวร่วมมือหาทางออกเพื่ออยู่รอดในวิกฤตโลกรวนพอเพียงยั่งยืนเพื่อโลก ไยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา